โควิดนี่มันก็เสียชีวิตเหมือนกันหรอ
นี่ใหญ่
แง่ใดบ่ต้องเอาทั้งสองอย่างอะ
เอาอย่างมาเดียวเนี่ย
บ่เอาสักอย่างอะหีก็มาเอาโควิดก็มาเอาเอาชีวิตตัวเก่าไว้ก่อนกะ
อ๋อ
ถ้าคุณคิดว่า หีดีโควิดดีคุณก็ไปเอาคนเดียวคุณ แต่ของผมนี่ผมมาเอาสักสองอย่างผมเอาชีวิตผมไว้ก่อน
อ๋อ
แน่นอนประชาชนทุกคน
หี เอาก่อ หีเอาอ่ะ
มาเอา
อ๋อเบาอ่ะ
อิด คุณเนี่ยมันคุณอิดก่อ
อ๋อ
เออ
ตามแต่แต่เบาเลยอ่ะ
มาเอาสักอย่าง
ดมอย่างเดียว ดมเหรอ
<laughs> มาดม
เอาจิจิเรามาดม
เออ
มีเหรอ
มามี
เออ
ใครไปแง่วอัน
บ่ดึกบ่เคยเลยอี
มาเกย
ตั้งแต่เกิดมาเหรอ
เออ
เลีย
เลียนี่ให้มีพ่อง
<laughs> อ่าเอาแต่แต่
โอ้แต่กะ โอ้ไอ้เสมมันคิงมัน
อ๋อ อ่ะโอ้บัดใจผมถามมาได้
โอ
ไปโม้โหใช่ผมอย่าง
อืม
ถามมาได้ว่า เลียก่ออย่า เลียก่อ
เลียนี่ถึงเลีย แต่ไม่ใช่เอ๊ะเอ๊ะ เอาไปแตะหี
เอามาเกยอ่ะ
มาเกย
อ๋อ
มีก็คุณเนี่ย
เออแล้วบัดเดี๋ยวนี้บัดล่างจะเป็นโควิดอย่างกะ
มันเป็น
เออสีมีน้ำโหเนี่ย
มันมาแจ้มีน้ำหัวคุณ ฮักอยู่ดีๆเฉยๆนั่งเงียบเงียบ
เออ มีก็โควิด ถามแท้ๆเอาแท้ๆ
ไป ไปโฮมานด้วยกันไป
ไปอย่าง
ไปตัวละ
อ้าวแล้วคุณตรวจเลยอี
ก็ผมตรวจมาแล้ว
อู้ไปเลยไปตรวจตอนไหนใบรับรองแพทย์มีไหน
เปาะเปาะเปาะ
เอาใบรับรองแพทย์มาผมพอ
ฮะก็ไปด้วยกัน
ไปเออผมจะถามคุณว่าคุณตรวจอย่างไรอ๋อผมจะไล่บอกคุณมาได้คุณตรวจอย่างไร
เนี่ย สำลีตั้งหูดังเนี่ย ก็มันมาเป็นอ่ะ
อ่ะ อ๋อตั้งหูดังอย่างเดียวกะ
แล้วเอาสำลี เช็ดปาก
เอาสู้โกนก่อนแม่งก่อน
ไปอ่ะ มามี
เออเปิ้นวัดไข้อย่างละอ่อน
ก็มันมามี ว่าไง
อ่ะบ่
แค่ผมมานั่งสูบบุหรี่ฮะ
เออไปไหน
ไปไหนสูบบุหรี่
บ่
คนว่ามันมามี
เฮ้ยนี่เนี่ยอู้แต่แต่ลุงชัยถามแต่แต่เนี่ย
โป๊ะเสมโป๊ะโป๊ะ น่ากลัวหัวกับกู
<laughs>